เพลงต่อไปนะครับที่เท่จะร้องให้แฟนๆได้ฟังกันนะครับเพลงนี้เป็นเพลง ประกอบละครนะครับ ทางช่องเจ็ดสีนะครับเมื่อสัก หลายๆปีที่ผ่านมานะครับวันนี้ เจ้าของ ละครนะครับหรือว่าเรียกว่าผู้จัดละครนะครับเรื่องนี้ให้เกียรติมานั่งชมด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับ พี่ตู่นพพลโกมลชุนแล้วก็พี่ปริยนุชปานประดับนะครับ พี่ตู่พี่นุชอยู่ไหนครับ ว้าวขอเสียงกรี๊ดหน่อยครับ น้องเทพมีโอกาสได้เล่นละครกับพี่ตู่นะครับเรื่องสงครามดอกรักนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ร้องเพลงประกอบละครให้ พี่ตู่ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับ ไม่เคยได้รับการติดต่อให้ไปเล่นละครอีกเลย เป็นการยืนยันจากพี่ตู่นะครับว่า น้องร้องเพลงดีแล้วนะครับ เพลงนี้ชื่อว่าเพลงกาษานาคาครับ เห็นสายน้ำนาทีที่มันไหล ไป เหมือนว่าเราเคยแหวกว่ายด้วยกันก่อนนั้น ใจที่คอยพักดีรักที่มีให้แก่กัน ช่างผูกพัน ผูกกันมานานแสนนาน เป็นเวรกรรม บางก่อนที่ย้อนเข้ามา ให้น้ำตาเราหลั่งรินแทบจะสิ้นใจ ได้มาพบเพื่อลาจำพรากเราให้ห่างไกล บุญเราสร้างมาน้อยไปต้องจำใจลา ผ้ากาสาที่ให้มาพี่จะห่มไว้ อยากทำอย่างที่ตั้งใจ เลือกไปสู่แดนพระธรรม อยู่ที่ไหนน้องจง รับบุญที่พี่หนุนนำขอให้เวรกรรมน้องจงสิ้นไป สายน้ำโขงขอจงช่วยเป็นพยาน ถ้าดวงไฟ ขึ้นจากน้ำสองดวงวันไหน นั่นคือรักของเราจะรักกันไม่เสื่อมคลายเกิดชาติไหน ให้เราได้รักกันเหมือนเดิม อากาสาที่ให้มาพี่จะห่มไว้ อยากทำอย่างที่ตั้งใจ เลือกไปสู่แดนพระธรรม อยู่ที่ไหนน้องจง รับบุญที่พี่หนุนนำขอให้เวรกรรมน้องจงสิ้นไป สายน้ำโขงขอจงช่วยเป็นพยาน ถ้าดวงไฟ ขึ้นจากน้ำสองดวงวันไหน นั่นคือรักของเราจะรักกันไม่เสื่อมคลายเกิดชาติไหน ให้เราได้รักกันเหมือนเดิม นั่นคือรักของเราจะรักกันไม่เสื่อมคลายเกิดชาติไหนให้เราได้รักกันเหมือนเดิม เกิดชาติไหนให้เราได้รักกัน เหมือน เดิม มาถึงนักร้อง เซอร์ไพรส์อีกท่านหนึ่งนะครับ แต่บางท่านอาจไม่เซอร์ไพรส์นะครับ เป็นพี่ชายนะครับที่ เหมือนพี่ชายแท้ๆเลยนะครับ ขอเชิญเลยดีกว่าครับผม <laughs> พูดอะไรมากๆไม่ได้เป็นคนบ่อน้ำตาตื้นเชิญคุณทรงทิติพฤกษอุ่มครับ
ผ้ากาสาที่ให้มาพี่จะห่มไว้ อยากทำอย่างที่ตั้งใจ